สวัสดีค่ะพบกับแพรรี่แสงทองนะครับมือนี้เอ่อจะมาพาไปทำความสะอาดหลังออฟฟิศนะคะว่ามีแมงมากเลยนะคะไปดูบรรยากาศการอ่ะ พ่นยาบ้านพักน้ำนะคะ พักคาเซียนะคะแล้วก็จะไปทำความสะอาดตอนนี้เลยนะคะตอนตื่นเช้ามาก็ไปทำความสะอาดเลยนะคะ
ยายวิน
ถ่ายคลิปก่อนนะจ้าโอ้ยอีกาศมันย้อยนั่นน่ะมันหนาว
โอ้ยหน้าบ้าน เปลี่ยนสุดบ่
วันนี้อ่าสังเกตข้างยาวเลย ฮักก็ฝืน
แบบสะอาดเลย
ฮักก็ฝืนกับมาเลยไงเอ้า น้องหยองกับมาจ้า
ก็เลยสีหลังกับแก
จ้าสวัสดี
เออกูน้ำมันสีแล้วก็แล้วก็
เอามันก็บตีออก ที่ล่างซ่อนกันจังได
ก็ใส่ยาง
อ๋อเขาก็เอาฝานอกซะก่อน
ล่างเออ
เอาก็เปิดออกเลยเดี๋ยวเห็นว่าปิวของข้างในหัน
สะอาด ไปที่ได้บ่
ตอนนี้น้องๆก็ทำความสะอาดออฟฟิศนะคะ
ความจริงว่าต้องใส่สั้นไล่ปะเอาน้ำเปล่าออก
มันคือจัง
มันจะบ่เป็นคราบ
มันคือจัง
เนาะเอาน้ำเปล่าเฮ็ดเอาเนาะมันจะบ่เป็นคราบเนาะมันบ่
คือจังเส้นนี่เอาอันนี้สีดมันก็บ่เป็นผ่านเด้
คือจังเซ็ตกระจกอยู่นานปั๊มน้ำมันนี่แหละ คือเติมน้ำมัน
ก็เป็นสาวปั๊มน้ำมัน
ไอ้จะเป็นเสบียง
โอ๊ย
เป็นเสบียงคนเก็บ คนกักโตนะคะ
ลมแรงเวอร์
โอ้ยสามกันไรเจ็บนะ
น้ำสั่นไล่ ไปกินมันลมมาใจถือว่าหันเนาะ
อย่าแกล้งกันติล่ะ
เออทั้งทั้งหลายร่างกายทั้งออก
นั่น โอ้ยถ้าจะสีดว่าหันแห้งละ
กี่ฝุ่นที่ปิวมาใส่
โอ้ยวงที่หน้าแล้วกัน
มันต้องเอาอันเช็ดเลยมันบ่
อืมมันกับมัน อหย่างก็ อันที่ต้องพูดอะนะมันต้องเลิก
เดี๋ยวขออนุญาตไปเซ็ตซอยหมูก่อนนะคะป่วยนะจ๊ะคนป่วย อยู่ออฟฟิศส่วนตัว มีห้องส่วนตัวจ้าเขาบ่สามารถเดินข้ามไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็น อ่าทาทาอุเทน แล้วเราก็เซ็ตกระจกอยู่หม่องออฟฟิศเฮา อันหม่องอันกำลังกาแฟกับต่างหากของนาง ขึ้นมือนางออกหมอ
ตัวปีน
หมอจะมาคลีนเยี่ยมละการ
ตัวปีน
เสร็จเสร็จเสร็จกูถูแล้วกูจะปวดแขน ย่านหยังก็ ย่านสันใหญ่บ่
เออ
ว่าท่านล่ะล่ะ
ไรกวาง ว้าย
อิหยังล่ะ
เคยตกใจเงาเจ้าอยู่ในนี่นะ
โอ้
เจ้าผู้ใดมายืนเบิ่งก็จะมี
ย
อุ้ยตรงนี้เจ้ามายืนเบิ่งนี่เขาไปยืนวันจะสีเห็นเงาเลย
โอ้ยพี่น้องกี่ไรต้องตื่นกูแล้วอีผากเลย
ตกใจนึกว่าผู้ใดมายืนเบิ่ง
หลังบ้านคือร่มแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน เออนี่สาวสาวมอซอ
อย่าพูดแบบนั้น
<coughs> สาวมอซอ งงใจมาก จะน้องบอสซามนะจ๊ะ อุ้ย
รั่วไหม
คือสวยแค่
เก่ง
นั่นจะเป็นน้องอ่ะน้องเกดมณีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เกดมณีศรีขยาม
ยืน
ยืนหนึ่ง
ยืนมือ
เอาทีละกินอย่างเลี้ยงอ้วนแล้วจะไปกินของเพิ่นได้ตู้เย็นนั่น
เอาบ่แพง
โอ้ทำความสะอาดตู้เย็น
ทำความสะอาดอยู่ทั้งเครื่องตู้เย็นเยอะแยะ
นึกว่าจะไปหาเงียงกิน
บ่ลา
คันเห็นหนิงนี่ต้องเห็นกินนะเนี่ย
ไม่นาหาไม่เนาะ
บ่ซ่อนโต๊ะบ่
บ่จ้าตัวน้อย มันบ่หักดอก
โอ้ย
คันหักเออคันหักอึมลงนี่จังหวะซิทคอมเลยเด้อนี่
ผ้า ผ้าถ้วยดำปีนถุงดำปีนเด้อ อันก็จะเป็นของที่ยังไม่เก็บเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เพราะว่ารอห้อง ทำชุดเสร็จทำราทำอะไรเสร็จนะคะ ก็จะจะเอาไปห่อเป็นที่เป็นทางนะคะตอนนี้ก็แยก เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปอยู่แต่ว่ามันมันไหน นี่มองหอยมองอย่างน้อยหอยหัวหอยคนหอยกระบาลนะคะ น้องเคน้องเคที่กับมาแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
เว้ย ปล่อยผมบอกว่าท่าชาติ อย่าปล่อยลูกอย่าปล่อยสิผมเคลียร์ใหม่
ว่าบ่ได้ไป
เออ
งานหัวนมมันต่างเลย กับสาวคำหน่อยเนาะ
แน่อยากบ่ายนมผู้ชาย
มึงคงจะของมึงในนี่นะอุ้ยเพิ่นสลับเปล่า
เออ ตาเอิญ
หน่วยข่าว
โอเคพี่น้องค่ะ
หน่วยข่าวสองหน่วยมาบ้าง
เดี๋ยวแพทริกกับเขาจะไปทำตัวอันทำความสะอาดข้างนอกก่อนนะคะเพราะว่ามีหน้าที่รับลมข้างนอกนะคะเนี่ยก็จะเห็นข้างในนะคะ นะคะนะคะ ข้างนอกเสร็จแล้วนะข้างในอ่ะ
ใช่ค่ะเหลือข้างในเหลือ
กำลัง
กำลัง
ห้องอ่าแต่งตัวของบอสนะคะ
เพิ่นฮอดไสแล้วเพิ่นสิ
มาดูสิโอ้ย มันก็จะมีความแบบกระจกมันก็จะมีความคือจังแมงไหม้แมงหยังสินะพี่น้องค่ะ แล้วก็เน้นเช็ดกระจกนะคะให้มันใสกริ้งกรัง เห็นกระจกใสๆแล้วก็อย่ายางต่ำเด้อ เอาถูแล้วบัดนี้นะ
เดี๋ยวมันแห้งก่อน
บ่ อันนี้เป็นห้องซ้อมของเฮานะคะอันนี้เป็นหม่องไลฟ์สดเลยเวทีเลยนะคะ ตรงซ้อมก็อยู่นี่เลยนะคะอยู่ข้างหลังเลยลมบือๆเลยพี่น้องค่ะ คอนวอยกับพึ่งมาถึงนะคะพึ่งเอาของเอาเวทีลงเมื่อกี้เราไปงานใส่กับบรูดีนะคะ แล้วก็จะเป็นห้อง แต่งตัวอีกของนักร้องแล้วก็ศิลปินนะคะ เป็นโต๊ะเป็นสูตรเป็นอย่างหอยระยงระย่างนะคะ อันนี้คือกวดถูข้างนอกเสร็จแล้วก็เลยมาถ่ายนะคะยาบานข้าจะถ่ายบ่เห็นน้ำหมู
โอ้เตะไปดิ
เอาจากคุบเห็ดน้ำหมู
เฮ็ดละจ้า
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
อันนี้บ่ซ้ำมันคัดกระจกจนกล้ามขึ้นพี่น้องเออตอนนี้ตุ่นนาง
มันขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อบ่ เบิ่งเจ้าของแน่
เมียบอยกับมาเมียนมองนี่เลย
ฮะ อุ้ยแค่หน่อยหน่อยนึง
เมียนเสื้อผ้า
พอไอ้เนยนนท์มาเก๋เพราะนนท์คุณทับของนนท์
การนูให้ว่าเส้นกระจกจน
เพราะนนท์ต้องต้อง
สันนั่นไล่กว้างออกแปดเมตร
มันหวังไม่ค่อย
จะเป็นสุดนะคะอันนี้ชุดของแดนเซอร์นะคะชุดเตอร์ชุดหยังนะคะ อันชุดนักร้องผู้ชายอยู่ห่าง
หนูไป
อันนี้เป็นพวกคน อันก็จะเป็นชุดของลำเพลิน ขององค์หญิงแคปมี่นะคะ เดี๋ยวก็จะอุ้ยชุดพีเคคิดมีแต่ที่เขาเห็นแล้วไซก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นั่นนี่ละของ อ่า เป็นห้องเงินห้องนักศิลปินห้องนักร้องนักแสดงแต่ของว่าหนังจะไว้สุดอีกของหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นโต๊ะแต่งหน้านะคะปกติหันหน้าเข้ากันหันหน้าใส่กันปุ๊บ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  แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างนอกอีกของหนึ่งนะคะ จะขนของมา เป็นห้องอ่ะเก็บชุดใหม่ แต่ยังไม่ได้ขนของมานะคะ และซึ้งและแรงเมตตาที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมา กับบรรดาทุกคนด้วย
ฝากช่องตุงหนิง
ใจ
Channel ด้วยนะ
สาวติ๋มสาวต้อยน้องกรอยจันแรม
เอเอ็ม
น้องนิดน้องนวลน้องแอมที่ช่วยแถมของพวงมาลัยแล้วก็จะเป็นเบอร์ร้านน้ำปั่นนะคะเวลาเวลาเขาส่งมาบอสามันออกเป็นสื่อใดนะคะมันจะเสียเวลาหมู่เขาก็จะโทรสั่งเอาไปทางไปส่งนะคะน้องการนี่ใส่ก็ว่ากล้ามใหญ่ขึ้น
นี่เดีย
อ๋อ น้อยสุดก็จะมาพนักงานน้องชายส่งได้
เอาสวยเนาะ ถ้าเป็นซับเบอร์ตองค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
วืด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 นะคะ อันนี้กระจกก็ก็จะเสร็จแล้วประมาณจะหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะคะ
พ่อคุณเป็นเซนเรื่อง
เดี๋ยวจะกวดบ่ได้ทั้งทั้งบ่ได้มันสูง แต่เสร็จจำทั้งไต่เพราะมีแมงมีอย่างนามาบินต่ำย่ำโลกย่ำฝนนะคะ จะเลยอันนี้ข้างนอกนี่ก็จะเป็นหม่องน้องนอนน้องเอ็มเอ็มใหญ่นั่งเพื่อนั่งแต่งหน้าข้างนอกนี่ อันนี้หม่องถ่ายรูปถ่ายอย่างเด้อนี่หม่องถ่ายรูป
เปิดเพลงเลยนะ
ส่วนเราศิลปินคนแต่งตัวได้ชุดได้ไหมบ้างแต่กล่องว่าถ่ายหายแชะอยู่นี่ นะคะหม่องซ้อมเท่ากับเดินนี่แหละเปิดแอร์ แล้วก็เปิดประตู อันนี้เป็นชุดนนเมียนซอยกันครับพี่น้องค่ะ คุณละคนก็บ่ได้มาบ่ได้มานะคะคุณละคนก็อยู่บ้านก็เลยบ่ได้มาซอยอันนี้ซุ่มหนีอยู่บ้านพักนะคะเพิ่นก็เลยได้มานะคะพี่ค่ะพี่จ้าพี่ ขอจะบ่ได้ไปเคลื่อนรถอีกหรอบอกเขาจะทักมาล่ะพี่น้อง แม่พาหมอมาบอก
จ้า พาหมอมา
นี่คือการพ่นยานะคะฆ่าเชื้อนะคะ
ค่ะเสีย
เชื้อเชื้อเชื้อ
ฆ่าเชื้อบ่ ว่าเป็นเสียงคุณหมอพ่นยาค่ะพ่นยาค่ะ
หมอค่ะหมอหมี
กำลังสิปักสุดอยู่
หมอแล้ว
จ้าหมอกับมาพ่นยานะคะเป็น อ่าคาเซียนะคะข้างที่สองเท่าที่เห็นนะคะ ข้างหลังบ้านมันก็ต้องเห็นอ่าที่หอพักแดนเซอร์และหมอลำศิลปินนะคะ ตอนนี้แม่อยู่ก็นัดแล้วเป็นเวลาบ่ายสามนะคะรวมตัวคือประชุมกันก่อน ครับ นะคะนะคะ ไปหลักเหนียวข้างบนหน่อย จ้าแล้วก็ไป เตรียมตัวรอประชุมเพราะว่าเพอสิเว้าอีหยังบ่รู้
เอาเอาไปถ่ายกล่องน่ะ
กล่องดัง เห็นหน้าเธอเพ้อๆอยู่ อุ้ยเยี่ยม คือได้ยินคำว่าไปเลี้ยงหมูกระทะผู้ชาย
บอได้ค่ะ
อย่าเขาบอกอยู่อยากญาติหยังนี่ ญาติหยัง โอ้ย โอเคค่ะข่าวใหญ่นะคะ
จ้า มื้อนี้ยังบ่มีหาสปอนเซอร์อยู่
อุ้ยแบบจอย นี่นะคะ
คุณได้อาบน้ำก่อน
อันนี้คือก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
อาบน้ำอะไรกันก่อน
อาบน้ำยังก่อน
โอ้ยฮ้อน
ห่อน น้ำห่อนมันห่อนอารมณ์ชื่นนะคะสะดะ
เนาะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าหนึ่งคือ
อุ้ยเอี่ยมยังไม่ญาติ
ก็มีแบบกับข้าวมาส่งด้วยนะคะว่าได้เรียกเราเลยอันนี้ลำโพงก็มีเปิดดังๆก็ได้ เปิดดังๆก็ได้
โอ๊ยเปล่าเส้นแน่
ห่วยมึงสิเลยเลย
เลยนะ
อันนี้ก็เป็นการ
อาสอบแล้ว
แล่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 
เอาเอ็นไปทีหลัง
จะเป็นทุกเวลานะคะ ทุกวันนะคะต้องลงชื่อเช็คชื่อนะคะ
เอา
เพราะว่าเป็นการ
นนท์เหรอนนท์ไปประชุมเหรอ
เป็นการรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ
อ๋อแสดงว่านนท์ไปรับนนท์
แต่ละคนว่าผู้ใดมาสายมาบ่สายนะคะ